จะเห็นว่าแบบ เฮ้ย พี่ภัคมีความเซ็กซี่อะมีความแบบ เป็นสาวตัวเล็กเป็นสาวเชฟบักขึ้นมาทันทีเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Paknarin Diary สาวหลายๆคนเนี่ยเป็นกันไหมคะว่าเวลาที่เราอยากจะใส่เสื้อผ้ารัดรูปหรือชุดเดรสรัดรูปสวยๆสักชุดหนึ่งเนี่ย หนักอกหนักใจมากเลยว่าโอ้โหพุงกะทิมากเลยใส่แล้วไม่สวยอ่ะแล้วเสื้อผ้าที่มันรัดเนี่ยมันก็ยิ่งโชว์ความเป็นพุงกะทิโชว์ความห่วงยางของเรานะคะพี่ภัคเชื่อว่าหลายๆคนเจอปัญหานั้นค่ะและหนึ่งในนั้นก็คือตัวของพี่ภัคเองด้วยนะแต่วันนี้นะคะปัญหานั้นจะหมดไปเลยเพราะว่าพี่ภัคเนี่ยไปเจอตัวช่วยดีๆมานะคะมีหรอที่พี่ภัคจะไม่แนะนำเอามาให้คุณได้รู้กันนะคะนั่นก็คือ Staycurve แผ่นรัดพุงนะคะตัวนี้เนี่ยเป็นแผ่นรัดหน้าท้องสำหรับสาวไซส์ใหญ่โดยเฉพาะเลยนะคะขอบอกว่าตั้งแต่เจอน้องเขาเนี่ยพี่ภัคก็มั่นใจในการใส่ชุดที่รัดรูปมีทรงมากขึ้นนะคะตอนนี้เนี่ยพี่ภัคยังไม่ได้ใส่นะคะไม่ใช่ว่าพี่ภัคใส่แล้วเหรอทำไมดูอยู่ยังไม่ได้ใส่นะคะก่อนที่เราจะใส่นะเดี๋ยวพี่ภัคจะวัดเอวของพี่ภัคให้ดูก่อนเลยว่าพี่ภัคเนี่ยมีขนาดรอบเอวอยู่ที่เท่าไหร่ อยู่ที่ 43 นะคะ เรามาดูกันว่าพอใส่แล้วเนี่ยเขาจะลดไซส์ของเราได้ขนาดไหนนะวิธีใส่นะคะก็ให้เราดูที่แถบไซส์เนี่ยค่ะแผ่นป้ายไซส์นะคะให้ตั้งขึ้นอยู่อย่างนี้เสมอนะคะเพราะเขาจัดรูปทรงมาให้เราแล้วเนาะแล้วก็ให้เราทาบเข้าไปเลยแล้วก็ยกขึ้นมาให้สูงๆนิดนึงวันไหนเราอยากเอวคอดเอวอะไรขนาดไหนนะคะพอเราใส่ไปได้สักพักหนึ่งแล้วเนี่ยเราจะรู้ว่าเฮ้ยวันนี้ฉันอยากเท่านี้แหละนะเดี๋ยววันนี้พี่ภัคจะใส่อยู่ที่ เม็ดกลางนะคะเม็ดกลาง วิธีใส่นะคะให้เราเนี่ยใส่ตั้งแต่ล่างขึ้นบนนะคะจะทำให้ใส่ง่ายด้วยนะคะก็ใส่ไปเรื่อยๆเลยพอใส่แล้วไปสักพักหนึ่งใช่ไหมคะก็ให้เรารูดลงได้นะ ทริคอีกอย่างนึงนะคะเวลาที่เราใส่เนี่ยพี่ภัคแนะนำว่าอย่าเพิ่งใส่บรานะคะใส่บราเป็นขั้นตอนหลังจากการใส่เจ้าแผ่นรัดพุงตัวนี้นะ เสร็จแล้วนะคะดูเลยว่าเฮ้ยพุงเมื่อกี้หายไปไหนนะคะแต่ทีนี้มันยังมีความปิ้นอยู่นะคะเราดึงจัดทรงให้ดีเลย จะเห็นว่าแบบ เฮ้ย พี่ภัคมีความเซ็กซี่อะมีความแบบ เป็นสาวตัวเล็กเป็นสาวเชฟบักขึ้นมาทันทีเลยนะคะ เรามาวัดกันดีกว่าว่าไซส์ของเราเนี่ยหายไปเท่าไหนเนี่ยพี่ภัคบอกเลยว่าตอนนี้พี่ภัคไม่ได้รู้สึกอึดอัดอะไรนะคะตรงนี้อยู่ที่40นะคะ และนี่นะคะก็คือพี่ภัคก็ได้เอาไว้ข้างในแล้วนะเอาน้องไว้ข้างในแล้วนะคะ อย่างนี้นะคะ หน้าตาของเขานะคะจะเป็นมาในรูปแบบนี้นะคะ เขาจะมีตะขอให้อยู่3แถวนะคะ เราอยากว่าเอวฟิตมากเอวฟิตน้อยแค่ไหนก็ใส่ตามนั้นนะคะ แล้วก็ดูเลยว่าความถี่ของตะขอนี้เนี่ยทำให้ทรงเราสวยแน่นอนแล้วก็อย่างหนึ่งนะที่ภัคชอบมากๆก็คือ เขาจะมีโครงอ่อนๆด้วยโครงอ่อนๆตัวนี้นะช่วยมากเลยพี่ภัคชอบมากเพราะว่าเขาช่วยปรับให้บุคลิกภาพเราดีขึ้นด้วยนะ เวลาที่เราใส่เนี่ยมันจะช่วยให้แบบเรา อกขายเลยผึ่งนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเวลาที่เรานั่งหรืออะไรเนี่ยจะไม่แบบปิ้นเป็นรูปโดนัทขึ้นมานะคะ เพราะว่าแผ่นรัดพุงแผ่นรัดหน้าท้องที่เป็นแบบอ่อนๆนะคะ มักจะเอาแบบสาวไซส์ใหญ่ไม่ค่อยอยู่นะ เวลานั่งเนี่ยเขาก็จะปริ้น หมุนขึ้นมาเลยนะคะ แต่ตัวนี้เนี่ยพอเขามีคออ่อนๆแล้วเนี่ยนะคะ ก็ไม่มีปัญหานั้นนะคะ
ก็เป็นว่าเดี๋ยวพี่ภัคจะใส่ลิงก์ร้านค้าเอาไว้ให้ในช่อง description และในช่องคอมเมนต์ของคลิปวิดีโอนี้ให้นะคะ พี่ภัคหวังว่าหลายๆคนที่ลองใช้เนี่ยน่าจะชอบกันอย่างมากเลยล่ะค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะพี่ภัคต้องขอตัวจบคลิปไปเพียงเท่านี้ คลิปวิดีโอหน้าพี่ภัคจะมารีวิวอะไรจะพาไปกินอะไร หรือว่าจะพาไปเที่ยวที่ไหนก็อย่าลืมกดติดตามนะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ